สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ด Evo อัตลัน นะการ์ดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่มีให้ตามหาในอีเวนต์นี้นะปะเราไปดูความสามารถของ Evo อัตลัน กันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะครับเมื่อก่อสร้างสามหลังเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับสี่สิบสองเปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับสี่สิบสี่เปอร์เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองเมืองที่ตกนะหลังจากนั้นเราก็เลือกย้ายกลับพื้นที่ของตัวเองนะครับผมยังไม่หมดนะเมื่อจบ turn นะครับแล้วฉันยืนอยู่บน landmark ของตัวเองนะก็จะมีโอกาสนะครับแปดสิบเปอร์ติดตั้งหนามน้ำแข็งนะหนามน้ำแข็งเนี่ยก็จะดักจับฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่าเจ็ดสิบเปอร์นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านอ่า landmark ของเรานะครับอยู่ได้สอง turn นะหนามน้ำแข็งเนี่ย มาตอนที่ความสามารถที่สองนะครับเมื่อก่อสร้าง landmark นะหรือฉันตก landmark ของฉันโดยตรงก็จะมีโอกาสนะครับเก้าสิบเปอร์อ่าเปิดโอลิมปิกดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่องมาตกนะแล้วก็จะมีโอกาสนะครับหกสิบห้าเปอร์นะครับอ่าขังฟองสบู่ฝ่ายตรงข้ามนะถ้านะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกเองอ่ามันจะไม่ขังฟองสบู่นะเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับการ์ดเชิญกับดักนะอ่าถ้าใครไม่ชอบจี้นี้ก็สามารถใช้หลุมดำบัตรเชิญก็ได้นะแต่ว่าหลุมดำบัตรเชิญเนี่ยถ้าไปเจออ่าสายสลับหลุมดำมันจะมีปัญหาไงมันจะเล่นลำบากแต่จี้เนี้ยถ้าไปเจอสายสลับหลุมดำอ่ะมันไม่มีผลต่อกับดักของเรานะผมก็เลยชอบใช้จี้นี้นะครับผม อ่าจี้ที่สองนะรองเท้า drop super dimension นะ จี้ที่สามโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศถ้าคุณไปเล่นน่ะคิดว่าไม่เจอสายทาสีคุณก็สามารถใช้โดนเนรเทศก็ได้นะเพราะว่าอ่าที่นั้นน่ะฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark คุณก็มีโอกาสได้ landmark พอถึง turn คุณคุณก็ทอยลงอ่า landmark โจมตีฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับผม อ่าที่สุดท้ายหมวกอาร์คชิลนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่า Evo อัตลันน่ะมันยังเล่นได้อยู่ไหม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจวอนนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เด็กถอยก่อนนะ เจวอนอ่า
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
เจวอนมาในโอ้ยอย่างโหดเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีออกกอไหมตัดการ์ดแปดสิบห้า ตัดการ์ด ออกกอแปดสิบห้าโอ้โหเราจะทำไงดีเนี่ย คือเราไม่อยากทอยให้เขาชาร์จเลยอะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะทอย <coughs> ทอยอ่าสิบเอ็ดนะ หลุนแปนนะครับถ้าแปนติดแล้วกับดักติดอะ เจวอนก็อาจจะจบ one turn ไม่ได้นะ อ่าแปนติดเลยนะแปนสี่สองเปอร์ไอ้
เราได้มาสินะ
อืมเสียดายกับดักไม่ออกนะ จบ turn นะครับจบ turn แล้วยืนอยู่บน landmark เออแล้วมันก็จะดักนะครับนี่ สร้างน้ำแข็งดักลิ้นพันกันเลยผมอะ ยังไง
การได้มาสำเร็จ
อ่า ชาร์จนะครับเจวอนชาร์จอืม เบิร์นสิบสองไป
ขโมย
อ้าวไม่ดักนะเพื่อน เจ็ดสิบเปอร์ไม่ดักนะ อืมอ้าวไม่ชาร์จนะครับทอยครั้งที่สองไม่ชาร์จนะ โอ้โห teleport กระจาย
การได้มาสำเร็จ
ยังไงเพื่อน เบิร์นเลยนะครับ
สอง
ชาร์จชาร์จครั้งที่สองอ้าวเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรา
ชิโย
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ฉันแล้ว
ฉันหยุดแล้วแล้วเธอหยุดได้ไหม ไปแล้วนะครับไปแล้วฟับ มาแปนว่าไงแปนไม่ติดนะคือข้อเสียของการ์ดเนี่ย แปนมันเปอร์น้อยนะ แปนมันเปอร์น้อยมันเลยอ่า
สิบสอง
สร้างแลนลำบาก
ขโมยสำเร็จ
แปนว่าไงโอ้โหเงียบกิ๊บ ได้อยู่ได้อยู่เออ
เลือกฟังก์ชัน
ไปแดงของฉัน งานจะเข้าแล้วทุกคน กับดักมาหอไปสร้างแลนด์มาร์คเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปิดเทศกาลไหมเนี่ย เปิดอ่าไม่เปิดเทศกาลโอ้เก้าสิบเปิดไม่เปิดเทศกาล จบเลย เออ ฟับหอไปสร้างแลนด์มาร์คก่อน คือผมมีการทาสีอยู่ไง อืมเสียใจอ่ะเก้าสิบเปอร์ไม่เปิดเทศกาลอ่ากับดักวาง
โปรดเลือกพื้นที่
แล้วก็
การได้มาสำเร็จ
กับดักติด <laughs> โอ้กับดักติดรัวๆเนี่ยอ่า ฟับเปิดเทศกาลก็ไปเองติดหมวกนะ ถ้ากันทาสีไม่กันเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ย เขาเหลืออีกครั้งหนึ่งนะที่จะชาร์จ ชาร์จปะเนี่ย
สอง
ชาร์จ
การ
ยังไง เอ้ยอ้าวแพ้ลูกกวาดไปเลย
ชนะแล้ว
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวไกลทองนะว้าว
เป็นคนแรก
ไกลทองไกลทองไกลทองมี buff ด้วยนะว้าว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  จะรอดไหมเนี่ยเราเออ ไปเลยนะครับไปเลยคือมี buff เนี่ยมันมีสาบไอ้หนุ่มกระบอกด้วยอย่างเอาอะ อ่า เคลื่อนย้ายไปในแถว ฟับ แปนว่าไงโอ้โหนี่แหละข้อเสียของอัดหลันเลยนะแปนติดยากนี่แหละ อืม เคลื่อนย้ายไปในแถว ยังไงแปนเออแปนติดสักทีสร้างโคมป้องกันจากหมวกอาร์คชิวนะ
การได้มา
โดนกระปี้ก็ติดเลย <laughs> เอากับดักวาง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลไปนึงเออ กลับเมืองไหมเนี่ยเมื่อกี้ อืม อ่ะกลับเมืองนะครับกลับเมืองสี่สี่เปอร์กลับเมืองนะ อ่ารองเท้าห่อไหมรองเท้าห่อนะครับรองเท้าห่อ เปิดเทศกาลก่อนไหมเปิดเทศกาล เออเออ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรา
การไม่มาสำเร็จ
ห่อก่อนฟับเออโอ้โหโดกปี้ติดล้นรัว อ่า เปิดเทศกาล แม่ <laughs> ตอนเจอเจวันไม่เปิดเทศกาลเลยนะเธอ
ตาฉันแล้ว
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ว้าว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 เข้ามาในสายชกนะ ห้าได้ไหม
สาม
สามได้อยู่นะได้อยู่ รองเท้าเหาะอ่ารองเท้าเหาะกับดักวางฟับเออ
โปรดเลือกพื้นที่
เออ เปิดเทศกาล เดี๋ยวเราจะเหาะไป <laughs> หาที่หาที่ซุกหัวกัน
การไม่มาสำเร็จ
เอ้ยมับเข้าไปจริงๆเออ แล้วก็ เปิดเทศกาลนะ อ่าดักไหมเนี่ย แมปอืมดักนะครับดักไปข้างหน้าด้วยเอาแล้วเอาแล้ว ฟับอืม ยังไงสร้างโล่ทองหลุมดำวางตรงอ่า ตรง แลนด์มาร์คของเรานะ
หก
ยังไงปั๊บเอาดักนะครับ นี่ตกเมืองเราไม่ขังนะต้องเปิดโอลิมปิกเท่านั้นไม่ตัดการ์ด หรือว่าผมไม่มีตัดการ์ดวะโอ้โหเดี๋ยวตัดการ์ดแปดสิบห้าเปอร์ไม่ตัดทุกคน
สอง
โอ้โหสุดยอดไปเลย อืม โดนสาบนะเสียโคมไปชั้นหนึ่ง
ไม่มาสำเร็จ
แม่เยี่ยมไปเลยนะครับเยี่ยมไปเลย กลับเมือง ยังไง สปริงหลุมดำว่าไง หลุมดำวางนะครับหลุมดำวาง ต่อยเจ็ดไป แล้วดักมันทีนึง ยังไง อ้าวอ้าวอ้าว
ชิโย
เดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรา ไป เบิร์นไปแล้วนะอยู่ที่แป้นนะถ้าแป้นติดก็ได้โจมตีเขาอะ แป้นติดอ้าวกลับเมืองปะเนี่ยกลับเมืองด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วชลวันเออไม่ใช่ไก่ทองเออ เปิดเทศกาลทีนึงเอ้ยเดี๋ยวกลับเมืองเปิดเทศกาลเชิญโอ้ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ยังไง กับดักมาไหมกับดักมาเหาะด้วยโอ้โห
โปรดเลือกพื้นที่
นี่แน่พี่ไก่ทอง อ้าวเรียบร้อยเลยนะเขาไม่ได้ใส่หมวกอ้าวนี่เปิดเทศกาลแล้วขังฟองสบู่นะ
ขโมยสำเร็จ
เมียหมวกกันบังคับย้ายมานะกะจะมาโจมตีอย่างเดียวเลยอะ กะจะมาสาบแล้วโจมตีนู่นนี่นั่น <laughs> แต่เจอเราสวนเข้าไปทีเดียวหงายท้องเลยนะ
คือสุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอกับ เจอกับตำนานไก่ทองว้าว
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
อุ้ย <laughs> ยังเอาเลยนะ ไม่มีคอสตูมนะครับ
การได้มาสำเร็จ
ออกเกาะหกสิบห้า ตัดสี่สิบ ตุ๊กตาแวมไพร์ดูหน้าหลังสามช่อง
การได้มาสำเร็จ
สปริงไดโน่ ว้าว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  เนี่ย ถ้าเราไม่เจอสายทาสี เราใส่
Double สอง
โดนราชาที่ถูกเนเทศมาเนี่ย จะดีกว่านี้นะ เออ แต่คือผมจัดเซตมาแบบครอบคลุมไง ยังไงเนี่ย ใจเย็นเพื่อน อัดเบิ้ลไปแล้ว ยังไง นอนมะเนี่ย ไม่มีอะไรกับดักวางนะ ว้าว โอ้ <coughs> ย เราจะไปไงดีวะเนี่ย อืม มา
สิบสอง
เออ เคลื่อนย้ายไปในแถว ฟับ แปนไม่ติดนะ แปนก็ติดยากเกิน ยังไง เบิ้ลอยู่ โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว แปนว่าไงเพื่อน
ตาฉันแล้ว
โอ้แปนไม่ติดนะ เออ หกเป็นเบิ้ลได้ไหม หกหรือแปดเป็นเบิ้ลก็ได้ เออ
ขโมยสำเร็จใช้การป้องกันนะ
อืม เดี๋ยวนะ เต๋าแตกเลยทุกคน โอ้โห
ไม่นะ
อีหยังวะ
ยึดเมืองได้แล้ว การได้มาสำเร็จ
เอ อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วางนะเผื่อ
โปรดเลือกพื้นที่
เผื่อเขา อ่า ไม่ไปข้างหน้า เปิดกลางนิดนึง โอ้โห แต่มันก็ยากอะที่จะไม่ไปข้างหน้า
ชิโย
ดักนะ ไปไหมเนี่ย เอาไม่ไป <laughs> เอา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  ไม่ไปนะจ้า ไม่ไปนะจ้า แต่ว่าเขามีหมวกไทเทเนียมอยู่นะ สามารถผ่านดักได้ ยังไง อัดดักมาทีนึง
ตาฉันแล้ว
เออ ทำไงจะเบิ้ลสองได้เนี่ย <laughs> เบิ้ลไม่ได้ ผมติดไอ้นี่อยู่ ติดเต๋าแตกอยู่นะ ยังไง
ขโมยสำเร็จ
ปั้น เออ กลับเมืองไหมเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
เออ เหมือนจะกลับเมืองอยู่นะ เอ้ย กลับเมืองหรือเปล่า ไม่กลับใช่ไหม
รางวัล
ไม่กลับใช่ไหมเนี่ยลูก
ชิโย
ไม่กลับนะครับ ไม่กลับ อื้อหือ ไปข้างหน้าไหมเนี่ย ไปข้างหน้าแล้วนะ
เร็จ
มาโจมตีเราแล้ว อืม อ๋อขังคุกเลย <laughs> โอ้ย กับดักวาง โธ่ ขังคุก เท่าไหร่เนี่ย สามสิบแปดเปอร์
การได้มาสำเร็จ
ฮ่า รอดไปเนาะ ถ้าเกิดอ่าเด้งแล้วขังเนี่ยเรียบร้อยนะ <laughs> เออขึ้นสวรรค์เลยเนี่ย เออเฮ้อเบิ้ลนะครับเบิ้ล ดูดเงินอีก เรียกไหมเนี่ย ผมไม่เรียกนะ เรียกไหมไม่เรียกนะโอ้โห กับดักว่างนะ อืม ยังไง ถอยสามอูถอยอย่างแม่นเลยนะ ถอยอย่างแม่นเรียกไหม เรียกนะครับเรียก จะขังฟองสบู่เลย <laughs> ขอร้องล่ะ
ขโมยสำเร็จ
เอ้ ยยังไงอย่าเพิ่งขังฟองสบู่ใจเย็น อ่า
ไม่นะ
ใบแดงนะใบแดงนะ เฮ้ยใบแดงนะใบแดงกูโชคดีนะโชคดีเออ <laughs> โชคดีที่ไม่โดนขังฟองสบู่สามลูกสามเออ
สาม
เออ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 
และเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ใบแดงฉัน อ่า ไปนี้ก็ได้วะ <laughs> เออ สร้างคุ้มกันกลับเมืองวะเนี่ยกลับเมืองนะเดี๋ยวสปริงสปริง สปริงสปริงเออ
โปรดเลือกพื้นที่การได้มาสำเร็จ
เปิดเทศกาลเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมืองในแพงวะเนี่ย เปิดเทศกาลโอ้ผมวางสปริงผิดแล้ว ผมวางสปริงผิดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา อ่า ห่อไปก่อนรองเท้าออกไหมเนี่ย โอ้รองเท้าไม่ออกอ่ะ เออ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล เลิกแตกยังเต่าเนี่ย <laughs> ดักไว้
ชิโอ
โอ้ไม่ดักแปดสิบเปอร์โอ้ย
สิบเอ็ด
ยังวะ
ขโมยสำเร็จ
แต่เต่ายังแตกอยู่นะ
การได้มาสำเร็จ
สปริงไดโน่ไปแถวไหม อืม
ตาฉันแล้ว
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออ ต้องถอยหนึ่ง ทรมานเหลือเกินนั่นเรา
และเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เออ ตกเมืองก่อนฟับ ยังไงกับดักมาขอไปสร้างแลนด์มาร์กนะเออ
โปรดเลือกพื้นที่
เออ เปิดเทศกาลทีหนึ่งเออยังไงเอาหมวกหลุดเด้ง ฟับ ปักขังอ้าวไม่ขังนะครับไม่ขัง ตัดการ์ดทีหนึ่งเออเดี๋ยวเราจะ
ยอด
เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ฟับอืม
การได้มาสำเร็จ โปรดเลือกพื้นที่
แล้วก็เปิดเทศกาลไปทีหนึ่ง
เปิดพิธีมอบรางวัล
ยังไงติดม่วงนะบัตรเชิญติดไหมเนี่ย
ชิโย
โอ้โหบัตรเชิญไม่ติดไปข้างหน้าไหมอย่าเพิ่งไปเพื่อน อย่าเพิ่งไปเอออย่าใจเย็นอย่าเพิ่งไป เต่ายังไม่หายแตกเลย <laughs> ดักไว้ก่อนเอ้ยดักไว้ก่อนเออ
สี่ขโมยสำเร็จ
เอาเอาเอาเบิ้ลได้อีกนะ
สอง
อืมขอไปสร้างแลนด์มาร์ค กับดักวาง ยังไงเนี่ยโอ้เสียดายบัตรเชิญไม่เชิญน่ะ <laughs> บัตรเชิญเชิญแล้วนะเธอโดนเรียกวันนี้นึงติดโคมป้องกันนะ กับดักวาง อืม ยังไงเนี่ย เอาเบิ้ลนอนกูไป
สอง ตาฉันแล้ว
อ้าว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 เออ หกได้ไหมหกได้ไหมหกได้ไหมได้นะครับหกได้หกได้เอาแล้วเอาแล้ว
หก
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอรองเท้าหออยู่นะ เออ กับดักวาง
โปรดเลือกพื้นที่
อ่า เปิดเทศกาลก่อน เปิดเทศกาลอืม เออ เชิญเข้าไปอีกนึงเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่า เก็บลูกกวาดได้ไหมเนี่ยเออ ฟับ
การได้มาสำเร็จ
อืม อ่า
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลไปนึงยังไงเข้าไหมเนี่ย ขังไหมหกสิบห้าเปอร์ ปั๊บขังโอ้ไม่ขังอ่ะ หกสิบห้าเปอร์ไม่ขังนะแต่ดักอยู่ ไปข้างหน้าไหมอ้าวไม่ไป ไงเพื่อนดักไหมเนี่ย เอาไปนี่ว่าโอ้เกมดีเลยนะ
การได้มาสำเร็จ
อืม ดูดไปดีนะติดบวก เหาะไหมเนี่ย โถ่เอ้ยเสียจุยอ่ะไม่ขังอ่ะถ้าหกถ้าขังนะเป็นเรื่องเลยอ้าวไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์ อืม ยังไงเนี่ย ถอยห้าไปทีนึง เราก็มีโอกาสเสร็จเหมือนกันนะเนี่ยถ้าโดนเรียกเรียกไหมเนี่ย เฮ้ยหอไปสร้างแลนด์มาร์ค เมื่อกี้เหมือนจะกันสาบนะ
การได้มาสำเร็จ
อืมอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกโอ้เรียกเลยนะครับเรียกเลย กับดักเด้ง เด้งปั๊บ ล้มไหมเนี่ยเออโอ้ตังไม่พอใจ
ถอย
มา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ ตำนานจูนี่นะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นคนแรกนะไปเล่นคนแรก
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
ว้าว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  ตำนานจูนี่ไป
Double สิบสอง
อ่าขึ้นที่ไปในแถว ฟับ
ตาฉันแล้ว
เอ่อแบนไม่ติดนะ ม
สอง
ยังไง แปนติดแล้ว เออ
การได้มา
<laughs> โดนกระปีเราก็ติดเช่นกันเออ
การได้มาสำเร็จ
กับดักวางกับดักวาง ดูดหน้าหลังสามช่องทีนึง เออไม่ใช่ดิเปิดเทศกาลโอ้อะไรของผมวะเออ เออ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  เออไปแดงฉัน ฟับอืม เหาะไหมเนี่ยไม่เหาะนะอ่า เอากับดักวางที่ตัวดีกว่า <laughs> เออ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลทีนึงเฮ้ยจูนี่เหรอ ไปมุมไปนี่พิเศษไม่ไปแล้ว ดักด้วยนะ เอาเพื่อนเอา อืม กลับเมืองมะเนี่ย ฟับ ยังไงดำวางนะมาหาเรานะเด้งไปดีนึงฟับฟับ อืมยังเอานะครับยังเอาเสียโคมกันไปเลย ไปแล้ว มาหาเราแล้ว อืม ยังไงเนี่ยเบิ้ลสองได้
สอง การได้มาสำเร็จ
ฟับ เอ้ยโคมป้องกันหายนะ ยังไงเนี่ยเอ้า <laughs> โชคดี โอ้ต่อยสิบได้ สิบไม่เบิ้ลน่ะถอยดีด้วยวะ ยังไงเป็นหุ่นกระบอกดีหนึ่ง
ขโมยสำเร็จ
บังคับไปดีหนึ่งโอ้โห เจ็ดแปด เอ็ม ใช่ใช่ใช่ตัดการ์ดเนี่ย ตัดการ์ดเลย
ไม่นะ
อืม สามมันก็บอกอีก ใบแดงนะใบแดงนะ ไปไหมเนี่ยไม่ไปนะครับไม่ไปโชคดีที่ไม่โดนขังนะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลสองถ้าเบิ้ลสองได้ก็จะได้โจมตีเขา
ชิโย
เบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้เออเรามั่งแล้วเรามั่งแล้ว
สอง
ยังไง บัตรเชิญติดไหม
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลทีนึงบัตรเชิญติดนะแต่ว่าตังค์ไม่พอเชิญ
ตาฉันแล้ว
ไม่เหาะไม่อะไรด้วยนะ <laughs> ไม่เหาะไม่กลับเมืองไม่อะไรด้วยนะ แหม
สอง โปรดเลือกพื้นที่
ไง รองเท้าเหาะนะเออ เปิดเทศกาลทีนึงเอ้ย เออเหาะฟับ
การได้มาสำเร็จ
เด้งดึงเด้งดึง กับดักมาไหมกับดักมานะครับกับดักมา
โปรดเลือกพื้นที่
เออ เปิดเทศกาลไปทีนึงติดหมวกนะครับติดหมวก อ่า
ตาฉันแล้ว
เออ สิบเอ็ดได้ไหมสิบเอ็ดได้นะ ขโมยลูกกวาดทีนึงเออ
ขโมยสำเร็จ เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ขโมยลูกกวาดไปหาพาบินไปด้วยกันเออ เออ บัตรเชิญออกนะบัตรเชิญออกกับดักวาง
โปรดเลือกพื้นที่
เออ เปิดเทศกาลทีนึงเออ อ้าว ไม่ขังนะหกสิบห้าเปอร์อะไรวะ ตัดการ์ดทีนึงเออ เชิญไปทีนึงนี่แน่ดักลูกโตไม่ดักอีก โทแปดสิบเปอร์ไม่ดักเอ้าแล้วเบิ้ลลงแลนด์มาร์กแล้วทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ
ฉันคือสุดยอดนัก
อ่ะเป็นไงมั่ง อีโวอัตลัน การ์ดเนี่ยมันก็พอเล่นได้อยู่นะ มันก็เล่นได้ดีเลยแหละ ถ้ามีจีดีใส่มันนะ แต่ข้อเสียของมันคือแบนมันติดช้านะ อ่ะ ใครที่สนใจการ์ดนี้ก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ มีตามหาในอีเวนต์นี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย